พม.ประกาศแล้วของขวัญปีใหม่กลุ่มเปราะบางได้อะไรบ้าง ใครอยากรู้ตามไปฟังรายละเอียดในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ คลิปนี้จะเป็นข่าวดีสำหรับกลุ่มเปราะบางที่เป็นผู้พิการทั่วประเทศนะครับสำหรับของขวัญปีใหม่ หกเก้า ที่ทางพม.จะมอบให้กลุ่มเปราะบางนะครับ ก็คือเตรียมปรับเกณฑ์ประเมินความพิการใหม่ เพื่อให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการอย่างทั่วถึง พร้อมผลักดันเบี้ยพิการ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าด้วยนะครับ โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ปลัดกระทรวงพม.ได้เปิดเผยนะครับว่าตนได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ให้หารือกับผู้นำองค์กรคนพิการทั้ง เจ็ด ประเภทความพิการ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ได้ให้นโยบายมาคือพม.ใกล้คุณ สำหรับขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงพม.และได้ขยายผลในมิติของกรม ตั้งแต่การให้คนพิการเข้าถึงสิทธิ์ โดยการปูพรมค้นหาคนพิการที่ตกหล่น ไม่ได้รับสิทธิ์ในทุกจังหวัด เพื่อให้คนพิการทุกคนทั่วประเทศนะครับ สามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงครับ และเขาก็จะมีการปรับเกณฑ์ประเมินความพิการใหม่ด้วยนะครับ นอกจากการใช้เกณฑ์ประเมินทางการแพทย์แล้ว ยังต้องมีการใช้เกณฑ์ประเมินทางมิติสังคมเข้ามาประกอบการพิจารณาด้วย กรณีคนพิการที่มีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบคนทั่วไป เช่น คนที่ตาบอดข้างเดียว หรือมีลักษณะอวัยวะร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่ไม่ครบ สามสิบสอง ประการ ก็คือเมื่อมีการออกเกณฑ์การประเมินความพิการใหม่ ย่อมทำให้มีการได้รับสิทธิสวัสดิการคนพิการเพิ่มมากขึ้นนะครับ เป็นการช่วยเหลือให้ผู้พิการสามารถเข้าถึงสิทธิสวัสดิการ และเงินช่วยเหลือเบี้ยความพิการเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทางปลัดกระทรวงพม.ได้ลงนามในร่างประกาศของกระทรวงพม.และได้เสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.พิจารณาลงนามในเร็วๆนี้ จากนั้นจะประกาศในราชกิจจานุเบกษาให้มีผลบังคับใช้ต่อไป มอบเป็นของขวัญปีใหม่จากกระทรวงพม.แล้วนะครับ รวมทั้งเรื่องการจัดหากายอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการ เช่น รถโยก รถเข็นนั่ง ไม้เท้าขาว และเครื่องช่วยความพิการอื่นๆ เพื่อให้คนพิการสามารถออกมาใช้ชีวิตในสังคม ได้อย่างสะดวกและเท่าเทียมครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยังจะผลักดันในเรื่องของการปรับเกณฑ์การซ่อมบ้านคนพิการ การกู้ยืมเงินเพื่อการประกอบอาชีพ และโครงการจัดหาครอบครัวอุปการะให้แก่คนพิการที่ไม่มีคนดูแลนะครับ โดยใช้กลไกในพื้นที่สำหรับการดูแล เพื่อให้พี่น้องคนพิการได้เข้าถึงสิทธิ์มากขึ้นนะครับ รวมถึงการปรับเพิ่มเบี้ยสวัสดิการคนพิการเป็น หนึ่งพัน ถ้วนหน้าด้วยครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับ ทางกระทรวงพม.เขามีการผลักดันสวัสดิการเบี้ยความพิการถ้วนหน้า สอง แนวทางนะครับ ก็คือ หนึ่ง ระยะเร่งด่วน โดยการขอรับการจัดสรรงบกลาง จากงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองห้าหกเก้า นะครับ และ สอง ผลักดันการขอรับการจัดสรรงบประมาณตามกระบวนการปกติ โดยเสนอครม.เพื่อพิจารณาเห็นชอบในหลักการปรับเพิ่มเบี้ยสวัสดิการความพิการ หนึ่งพัน ถ้วนหน้า และแจ้งมติครม.ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดทำคำของงบประมาณรายจ่ายประจำปีต่อไปครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลข่าวสารของขวัญปีใหม่ หกเก้า จากพม.สำหรับกลุ่มเปราะบาง ข้อมูลอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ทางลุงพันธ์นำมาแจ้งกันในวันนี้ครับสำหรับพี่น้องประชาชนทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับท่านใดที่กำลังรอฟังข่าวเบี้ยยังชีพคนพิการ กลุ่มเปราะบาง หนึ่งพัน ถ้วนหน้า ยังไงก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เดี๋ยวลุงพันธ์จะรีบนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดต ให้ได้รับทราบกันทันทีเลยครับ สุดท้ายนี้หากใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับข่าวนี้นะครับ สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ